เอาละผมทุกคนครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนชาววัยรุ่น eFootball ด้วยนะผมแล้ววันนี้ก็อยู่ผมนัดเดียโซนนะผม ทุกคนนะครับวันนี้ทุกคนไม่ต้องแปลกตาแปลกใจนะว่าผมอยู่ในเกมอะไรนะผมก็คือเกม eFootball นะผมก็คือวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มแพ็คนะนะผมเป็นแพ็คที่บอกเลยว่าโคตรจะโกงและโคตรจะโหดเลยผม แต่วันนี้นะผมก็ได้เล่นในมือถือนะผมแชร์เข้าจอนะเออแล้วทำไมถึงเทียบได้ว่าจะโหดที่สุดเลยก็เพราะว่ามันเป็น Messi Blitz Curler ครับผม โอ้โห แม่งจะโหดไปไหน สำหรับใครที่ไม่รู้นะว่าสกิล Blitz Curler นั้นคืออะไรก็คือ เทียบว่าเป็นสกิลที่โคตรจะขี้โกงที่สุดในเกม eFootball เลยก็ได้นะ เพราะว่ามันคือสกิลปั่นโค้งๆเข้าโกลนะแบบง่ายดาย เรียกว่าโกงนะครับ อืม มาพร้อมกับซูเรนะผมสกิลของ อะไรวะ มันคือแบบ header นะผมก็คือลูกโหม่งนะผม ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผมนะ ก็วันนี้ผมจะมาตามล่า Messi Blitz Curler นะผม ซึ่งตระกูล Blitz Curler เนี่ย ถ้าใครเล่น eFootball อยู่แล้วก็จะรู้นะว่าเป็นตระกูลที่ขี้โกงนะ เออ และยิ่งเมสซี่เนี่ย partner หลักของ eFootball ก็คือ ขี้โกงเข้าไปใหญ่ เออ แล้ววันเนี้ยผมจะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะว่าเราจะได้หรือเปล่า เป็นสุ่มกันเลย โอ้ยเอ้ยไม่มีทองทำไงนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยเสียตังค์อีกแล้ว เออ ถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ยินเสียงในเกมก็ ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่ามันไม่มีเสียงเข้านะครับ นี่ผมจิ้มแพ็คนี้เลยทุกคน อ๋อ นี่ครับผมจิ้มแพ็คนี้เลย ของจริงมาล่ะ ลงทุนมาล่ะ แต่ขอตัวสักครู่ ขอตัวสักครู่ เออ อุ้ย ไอ้เหี้ย กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย เออทำอะไรลงไปวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูทำอะไรลงไปวะเนี่ยทุกคน คือแบบผมแบบจะเริ่มจากหนึ่งร้อยทองก่อน คือผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าการกดสูตรของเกมนั้นมันคืออะไร ผมก็แบบ เออเดี๋ยวดูแบบ TikTok เขาคนอื่นมาเยอะ ขอสักหนึ่งร้อยทองแบบเมสซี่เลยได้ไหม เออ ขอตัวหลักเนี่ยหนึ่งในสามก็ยังดี เออเนาะ โอ้ยแต่ก็คือแบบ เมสซี่อะไป หนึ่งร้อยทอง ยัง ยัง แล้วก็หนึ่งสองสามไป จะมาไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย เครื่องค้างเลย อุ้ย ไอ้ห่าเอ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย เฮ้ยร้อยทอง เฮ้ย ใครอ่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ ตัวอะไรอ่ะอ๋อเนมา โอ้ นึกว่าเมสซี่ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เนมาร้อยทอง เอาเรื่องนะครับ บ้า ถ้าเป็นเมสซี่ผมกระโดด ไปด้านหลังแล้วนะ ถ้าแต่ผมได้เมสซี่นะผมกระโดดไปด้านหลังนะทุกคน ช่างมันครับ เราก็ลุยต่อ จุดประสงค์หลักเราคือเมสซี่ Blitz Curler เราก็ได้ไฮไลท์ ไป เก้าร้อยทอง หนึ่งยังสองยัง สามยังสี่ยัง ห้ายังไป เฮ้ยจะมาไหม ขอมา โอ้ โอ้ยเกลือแล้ววะ เอ้ย โอ้ใกล้เนี่ย ใครวะเนี่ย เฟอร์รัน ตอเลสมาทำไมเพื่อน ครูไม่อยากได้มึงอุ้ย เฮ้ยหลอกเฮ้ยหลอก เอ้ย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  โอ้ โอ้ย โอ้โหเชย อุ้ยถึงจะได้ตัวการ์ดเขียวนะ อืมตัวอะไรนี่ กัมบูระกัมบาย ตัวอะไรไม่รู้ครับ โอ้โห เช็ดแคมแบะ แม่งเอ้ยชิบหายแล้วทุกคน เหลือไม่กี่ร้อยทองเอง โอ้ย โอ้ย มึงเอาเลวานมาให้กูทำไมกูไม่อยากได้เลวานไอ้เหี้ยมึงให้กูมาทำไม ไอ้เหี้ยเอ้ย ห้าร้อยทอง โอ้ย ชิบหายแล้วไปกิดละ อุ้ยห้าร้อยทองเมสซี่ต้องมา ขอได้ไหมเพื่อน Blitz Curler โค้งโค้งเออ เกลือฮะไอ้เหี้ยเอ้ย ผมจะใช้เท้านะครับในการกด โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ล่องเหมือนเดิมเลย โอ้ยสามร้อยทองไอ้เหี้ยเอ้ยจะได้ไหมเนี่ย หลอกสองเอ้าเหี้ยเอ้ย เผลอไปกด โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแย่ละ อุ้ย ถ้าภาพกระตุกก็ขออภัยนะทุกคนมันกระตุกมากเลย เครื่องร้อนนะเครื่องเริ่มร้อนละ โอ้ยมึงมาทำไมเดี๋ยวเรเบอร์สั้น โอ้ ไฟรอกู ไอ้ห้า ลุย เอี้ยมึงหลอกไหมกูดีใจอ่ะเพื่อน เพื่ออะไรวะเนี่ย ไม่มีต่อแล้ว อุ้ยถึงก็ได้เนมามาตัวอย่างนั้น ร้อยทองก็ได้ได้ได้ลุ้นเนี่ยนะ เออมันได้เนมานะผมอัพเลยนะ ไม่ได้เนมามาอยู่ตัวเดียวก็ดีอยู่ นี่นี่เนมา บูทสองเม็ดด้วยนะ เออ อัพเลเวลกัน แล้วจะโหน่าดูนะร่างนี้ เออ อัพเลย แต่ผมเอา เข้าทีมหลักก่อน โอ้ยเหี้ยมันมีในไม้นี่อยู่แล้วนี่มา อัพอันนี้อีก อันนี้คือผมอัพ auto ไปก่อนนะทุกคนนะ ผมไม่รู้แนวทางในการอัพครับตอนนี้ผมได้มาก่อน ขออนุญาตอัพ auto ไปก่อน อุ้ย stamina เจ็ดแปดเองเหรอ นี่ครับทุกคนเราก็ได้เนย์มาร์มาเรียบร้อยแล้วนะแต่เราไปดูไส้ในเนย์มาร์ดีกว่า ไส้ในเนย์มาร์นะครับก็ผม แต่ก็มีใส่เม็ด boost ด้วยนะนี่มาดูไส้ใน dribbling ร้อยหนึ่งนะโหยโหดอันเรื่อง ball control เก้าเก้าบอกเลยเลี้ยงติดตีนะครับ แล้วก็แบบ finishing แปดสิบสามก็ไม่ได้ดีครับค่า curve แปดสิบหก ส่วน speed เก้าสิบสามนะผม แล้วก็ acceleration ค่าบิก็ขออภัยอยู่ที่เก้าสิบแปด นะครับผมแล้วก็ stamina แปดสิบสองแล้วก็ balance เก้าสิบแปด พอๆนะครับคือแบบพิ้วเลย แล้วก็ใส่เม็ด boost ด้วยนะเดี๋ยวผมใส่ให้เลยแล้วกันไม่รู้จะใส่เม็ดไหน เออ สุ่มๆเอานะเม็ด boost ทั้งแปดอัน จะได้อะไรวะ จะได้ ball carrying นะผมคืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ครับก็คือ ball carrying ก็เป็นร้อยสี่นะครับผม ในมาร้อยสี่ไปดูไส้ในใหม่ดิ โอ้โหเฮีย dribbling ร้อยหนึ่งกูบอกเลยเลี้ยงบอลติดตีนอะ โอเค เนี่ยผมก็จะคือเนย์มาร์ที่เราได้มาตัวเดียวกับ สามพัน ทองก็ถือว่าคุ้มไหม สามพัน ทองได้ตัวหนึ่ง ภายในหนึ่งร้อยทองแรกก็ผมถือว่าลุ้นนะคือสำหรับผมตกใจลุ้นเอาเรื่องเลยนะแต่ก็มันยังไม่ใช่ตัวที่ผมคาดหวังอยู่นะครับก็ได้เนย์มาร์มาก็โอเคแล้วนะครับก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง DEER ZONE X ทู ด้วยนะผมแล้วก็ใครอยากเห็นผมตามล่า Messi Blitz Curler อีก อี พี สอง อย่าลืมกดไลค์ถึงสิบไลค์แล้วเรามาเจอกันครับและคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันครับ